กันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองนะคะหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเปิดศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยค่ะให้ประชาชนไปเข้าศึกษาดูงานนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำความรู้กลับไปต่อยอดในชุมชนของตัวเองได้ค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะได้จัดกิจกรรมเปิดบ้านให้การต้อนรับชาวตำบลเผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจำนวน สามสิบ คนนะคะในโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าในด้านการพัฒนาศักยภาพของคนชุมชนและพื้นที่ในพื้นที่เป้าหมายให้มีภูมิคุ้มกันมีความมั่นคงแบบองค์รวมพร้อมที่จะเผชิญปัญหาในทุกมิติของความมั่นคงเพื่อให้คนในชุมชนมีความสุขอย่างยั่งยืนด้วยและในโอกาสนี้ค่ะทางหน่วยยังได้แจกจ่ายพันธุ์ปลานิลให้กับประชาชนที่เข้ามาศึกษาดูงานจำนวน หกสิบ ถุงรวม สามหมื่น ตัวเพื่อได้นำไปปล่อยลงในแหล่งน้ำสาธารณะไว้สำหรับเป็นแหล่งอาหารเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนและก็ถือเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านแหล่งอาหารรวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางนี้กิจกรรมดังกล่าวนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่กองบัญชาการกองทัพไทยมุ่งมั่นขับเคลื่อนนะคะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลพร้อมทั้งยืนหยัดเคียงข้างชุมชนร่วมสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ